กราบงามๆสวัสดีค่ะทุกคน เจอกันในช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมหนุ่มก็ตื่นตีสี่นะคะ คือเป็นวันออกพรรษานะคะ จะไปใส่ข้าวโวจาตอนตีสี่นะคะ ไป ไปกับแม่ค่ะ <laughs> โอ้ ยังง่วงอยู่เลย โอเค อ่า ไปกันเลยว่าเขาใส่ข้าวโวจากันยังไงนะ นี่นะคะคือข้าวโวจา นี่คือซากเขาค่ะ นี่เขาเรียกว่าซากเขานะคะ อันนี้คือข้าวโวจานะคะ เขาจะมีเสื้อข้างในนะคะ คือใส่ใส่แบบ ใส่ ที่เราใส่แบบนี้ก็เพราะว่า อะไรนะ ให้อยู่ดีกินหวานแบบนี้นะคะ ยังมืดอยู่เลยค่ะ ยังมืดอยู่เลยค่ะ สีฟองน้องสีฟองวิ่งมานะคะ ยังมองไม่เห็น น้องสีฟองก็จะไปก็จะไปค่ะ ยังมืดอยู่เลย ถึงวัดแล้วค่ะ นี่คือประตูวัดนะคะ เสียงจะไม่ค่อยดังเพราะว่าตื่นเช้ามาก เนี่ยคนอื่นเขาก็มา คนอื่นเขาก็มาค่ะ อันนี้คือยังมาสายอยู่นะคะ อันนี้คือจะทำอาหารเลี้ยง ก็คือทำอาหารเลี้ยงค่ะ อาหารเลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ค่ะ คนก็ยังมา มา มาก่อนแล้ว อันนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะ ที่หมู่บ้านไหนก็จะมาซ้ำๆนี้ค่ะ บางหมู่บ้านนี้เขาจะใส่เมื่อเมื่อเมื่อวานนะคะ นี่นะคะเขาจะใส่แบบนี้ ว้าว สวยงาม สวยงามมาก พี่สาวผมว่าจะมีมาจำอ่ะ เราเจอสาวงามน้องกาแก้วนะคะดูสิ นี่นะคะ น้องสีฟองก็มานะคะ เสียงจะสะเสียงจะซ้าเสียงจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยดังนะคะว่าตื่นเช้าอะ
อืม เอามือ
เรามาใส่เข้าจานเหมือนกันหมดเลย
ผมเอาไปจม
นี่คือเขาใส่เสียบไปก่อนแล้วนะคะ
เวลาออกดีๆก็ของมือตัก ไม่ใจไม่ขอจ้ามันอีกเป็นนะวันเขาอ่ะ
สาวงามบ้านไหล่ไค่อีกก่อนแต่ต้องค่ะ
มันอีกเป็นมันเอา
อยู่ไกลนิดนึงนะคะ
วันเปิด
นี่อันนี้เสียบไปแล้ว อันนี้ก็เสียบไป นี่นะคะ เข้ามาได้
มันจัน เออทำทำเมื่อมาจะเดียมาขึ้นห้องวันจวนทำเมื่อแส
นี่นะคะจะติดเต็นติดเทน
เสียงก็หมอกอะ
เขาจะมี
เมื่อว่ามากินมานอนนอกหันมานี่มัน
มีวิธีทำแบบนี้นะคะที่เชียงตุง
ข้างเขาในห้องมึงเขาต้องใจตื่นเลย
แต่ก็มุ้ย
นอนนั่งนอกข้างนอก
ถาลูกเหรียญตั้น
นู่น
สิบสองออกวาก็ใต้สิบสองเล่มนะคะ
หนูยิ่งนี่กาหันก็เป็นกระเซ็นใจ
เอ่อเราใส่ข้าววัวจ้าเสร็จเราก็จะไป เป็นซักข้าวนะคะ เขาเรียกว่าเป็นซักข้าวนะคะที่เชียงตุง นะคะส่วนใหญ่ก็จะมี
เล่นเดียว หวาน
แม่อู้เข้ามาในจางเนี่ย นี่นะคะ เป็นซักข้าวแบบนี้ อ๋อเนี่ยเขาจะมาเอาเสื้อออกแบบนี้ด้วยนะ อ่ะ เนี่ยนะคะเขาจะแบบนี้นะ อันนี้คือขันอันนี้คือขันขันลงนะคะเอาตะกร้วยมาใส่ที่นี่ เนี่ยจะจะใส่หม้อหม้อน้ำแบบนี้นะคะ เอาปักในหม้อน้ำ พอเอ่อใส่ข้าวจานเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปก่อนนะคะตอนเช้า นี่คือที่วัดจะเรียนภาษาคืนด้วยนะคะ คือพระกับ พระหรือว่าเณรหรือเปล่าเขาจะเรียนกันค่ะ อ๋อตอนเช้าเช้าก็จะไปตานที่วัดนะคะนี่นะคะของตานนี่ก็จะถือไปนะคะ ตอนค่ำๆเอ่อตอนค่ำๆไม่ใช่ตอนค่ำๆอะไรนะตอนมืดมืดมืดตอนเช้านั้นก็ไปใส่ข้าววัวจาเสร็จแล้วเราก็จะไปตานอีกนะคะ เพราะว่าที่เชียงตุงก็จะทำแบบนี้นะคะ เข้าพรรษาออกพรรษาเขาจะตานกันค่ะ มาวัดอีกแล้ว <laughs> อุ้ยอันนี้คือเสาต้นแปลกนะคะนี่คือเสาต้นแปลกนะตอนค่ำๆเขาจะจุดนะนี่น้องเขาหนุ่มมาถ่ายให้ดูนะคะ อุ้ยเขาจะขายของกิน <laughs> ขายของกินค่ะ นี่คือของ <laughs> นี่คือของกินนะคะ นี่คือวาเชียงตุงของกินเชียงตุง ไว้ไว้ตานเสร็จก่อนค่อยมานะคะ อันนี้คือของตาลนะคะจะไปตาล
เปิดหาที่อ้างเหรอ
จะไปตาลตุ๊กปีก่อนนะคะ คนแรกของเราก็จะไปตาลตุ๊กปีก่อน
ที่ไปตามตัวเบียร์
<laughs> นี่นะคะ โอ้คนก็เยอะนะคะจะตามกันแบบนี้นะคะ วิเจอสาวเจอสาว เจอสาวสวย กองแก้วกองแก้ว <laughs> เยอะเหมือนกัน เขาถ่ายบางเลยต้องมี
ไม่อนุญาต
นี่ เออไม่อนุญาตไม่อนุญาตก็ถ่ายแล้วค่ะ อันนี้คือตุ๊กปีจะออกมาบ้านไหล่ไค่นะคะ เอาร้านคนใต้หน่อย อุ้ยเธอก็ไป
ถ้าถ่ายวิดีโอให้เรื่อย เข้าคุยมัว ไม่ออกถ่ายวิดีโอนะ
นี่คือจะมาตานกันแบบนี้นะคะ
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอิมินายะตัญญวะทุตาเนนะสัพพะโรกิยะกุตระสัมปตินัง ยาวารันตารันติวติมะกะปรังเอตินาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภะสุวาทนาสิริสนิจังวุราวัจายโนสตาโรธรรมาติอายุวันโนสุขังพลัง
เสียงดังไม่ได้
ธรรมาวัสันติอายุวัน ขังพารัง
สามล้น
อิมินาภิกขาตาเนนะมุลาปรัมปราธาจักกะทัสกามุลาสัทธังอุปาสกาอุปาสิกาเจโต ปฏิทานินาอติจาสัทธารณะสปะโลกิยาสปะโลกุตราติปะสัมปตินังยาวะอลหันตารันติปฏิมะกะปรังยาวะนินังดีดีเลอาจารย์ในวั นี่ก็ให้แปนมัน อธิกันตาหมาปวารณากากางไปแล้วในวาสาแก้วสามเดือนจึงจอดก่อนหนึ่งมาในต่อเดือนสิบสองวันที่ก็ขอจุงหือมุนดาศรัทธาไว้อยู่ตาถึงเตตาหนึ่งกำจุงสองการปัดเปียงป่าร่ำมีไปใจใจเป็นที่เข้าใกล้เกมหานิราปาน เอถาปัฒนานว่ากรรมกรรมพัฒนาอย่างเจ้ามุนดาศรัทธาที่ไข่ไรไข่แผ่นนั่นเตดีดีแม่นว่ามุนดาศรัทธาจักไปนานาติสาอนุติสาวันตักวันออกออกไกลหวนเหนือโหระดีแก็บอากาในใสหลังอันก็ดี ก็ขอจงฮือมาก็ขอจงฮือเป็นตีถาพัฒนาอย่างเจ้ามุนดาศรัทธาที่ไข่ไรไข่แผ่นนั่นเตดีดีอย่างเจ้ามุนดาศรัทธาที่ เจ้ามุนดาศรัทธา
นี่ค่ะเราเจอบ่าวบ่าวเชียงตุงบ่าวไหล่ไค่นะคะ สวัสดีสวัสดี
อะ
สวัสดีเลย
สวัสดีครับ
<laughs> อะไรนะผู้ผู้บ่าวอะไรนะอัน ยูทูบ อะ
อ่ะ
ผู้บ่าวอะไรนะ ยูทูบ มันอะ
เอ่อผักซองเลยนะครับผู้บ่าวผู้บ่าวอะไรอะผู้บ่าวเชียงตุงครับ
ผู้บ่าวผู้บ่าวเชียงตุงนะคะโอเคค่ะช่องผู้บ่าวเชียงตุงนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ผู้บ่าวเชียงตุง ยัง ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรนะครับยังไม่ลงคลิปอะไร
เพิ่งจะทำเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งจะทำ
โอเคค่ะน้องหนุ่มก็ตานเสร็จแล้วนะคะก็จะมาซื้อกินของกินว่ามีอะไรบ้าง โอ้ยสาวๆ พี่โน้นขายทั้งพอง
เออมาตัวเอามาปีมือช่าง
<laughs> เอาขอบคุณเออขอบคุณนะ
เอาขอบคุณนะเลย
เอาขอบคุณแทนเอาขอบคุณแทนกันละเออเอาขอบคุณเรื่องไง
เอาแล้วมันแต่เมียวมันไปมือเฮินไปมือเฮินมึงอย่าผ่ามือเฮินเขาที่มือตีเฮินว่ะ
เอาสามจอกแล้วเนอะ
มือตีเฮินมือตีเฮิน ที่มือเฮินอะกำมา
โอเคข้าวตาปลาข้าวตาปลาแล้ว
กำเชียงเลย
มีข้าวตาคูแล้วก็
กำเชียงเลย
ข้าวฟืนทอด แล้วก็วันนี้ข้าวตาปลากันข้าวแซนโคก
เออมือตีเฮิน
แล้วก็ข้าวยางเนยนะคะ
เจ้าเลยค่ะอ่ามือเฮินมือเจ้าค่ะถ้าเปิดนี่มือเฮินยังมี
เยอะมากเลย เนี่ยเอามาตานที่ถึงที่นี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเจ๊เจ๊หาเฮินเอาอีกอ่ะฝ่ายเปิด
เอาข้าวแกง ไปหน่อย เราจะมาซื้อหยาคุนะคะ แม่ค้าเขาก็สวยมากเลย ปิ้งย่างก็มีค่ะ
น้ำปลานี่กดน้ำยัดนี่ติด ต้องประมาณนั้นแหละว่า
อืม
อันนี้ขายข้าวตาปลานะเป็นข้าวบะซอน
เดี๋ยวกำนี้ดูกินเนี่ย
เนี่ย
หืม
ลองสู้อย่างนั้นไทย
อ่าน
ลองบอกอย่างไร
ไม่ช่างของ
เดี๋ยวซุปปันหาเห็นอีกสาม
โอ้เดี๋ยวนี้ทำบ่อยนะ
เอ้ยแน่มาอุดหนุนผู้บ่าวเชียงตุง
อืม
เมื่อไหร่จะถึงพันไม่รู้นี่
ขนมปั้นหวยหนึ่ง
<laughs> โอ้ยินดีเลย เนี่ยแม่ค้าเขาเผลออีก
หอมโคใส่ผมใหญ่
เออใส่อิงไงเอ้ยไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่มันเป็นน้ำมันเออเอาแยง
เอาแยงก็ได้ อันนี้มาหอมกันมาเหอะ <laughs> มันจะเดินพักเอา
อ้าวมันเฮ็ดจอมกันเอาเหรอเนาะ
น้องหอมหนุ่มก็จะพาชมรอบๆวัดนะคะ พาชมวัด ไหล่ไค่นะคะ ก็ยังไม่เคยพาชมวัดไหล่ไค่เลยนะคะ ก็เลยจะพาชมโอ้ย นี่คือหลองจำปา นี่คือหลองจำปานะคะ นี่คือ จะเดินไปหน้าวัดนะคะ คือเมื่อกี้ เอ่อ คือเป็นหลัง เอ่อ หลังวัด คือหน้าวัด นี่คือหน้าวัดนะคะ สาวไหล่ไค่ อ๋อเขาทำอะไร นี่คือหน้าวัดนะคะทุกคน นี่คือหน้าวัดค่ะ อ๋อ อันนี้เขาจะลองซ้อมนะคะ
อ่าแล้วก็ไม่มีเราไปใช้จ่ายซื้อของ
นี่คือหวงอันนี้คือเขาเรียกว่าเทวราวัดหรือเปล่ามัน
อ่าใส่วัดใส่ว่าทางหลอนอยู่ในดูในตั้งก็ในเจแสนดีงามแล้ว
น้องคำหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ
ตั้งเซงเงินพระเจ้าปีในปีนี้ ได้เงินอยู่
อันนี้คือโบสถ
สามแสนปลายเก้าหมื่นค้าเนาะ
อันนี้ก็คือหวงหวง
ตั้งเซงได้เงินอยู่เหลือเงินใบอยู่สามแสนปลายเก้าหมื่นค่า
นี่คือหงสองชั้นนะคะ
ไอ้ด้วยก็มีใบอยู่ค้าเนาะเงิน
ทำใหม่เอง
ที่ อันดูอีตามใบในโหศีลธรรมในวันปีนี้
นี่คือโบสถ
อ่าได้บอกกล่าวฝัน โหศีลนายศีลได้คนวางคนโขงคือได้ทำอยู่
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ในวัดนะคะเนี่ย
ทำหูเฮ็ดเหมือนกันทุกผู้ทุกคนค้าเนาะแม่นว่ามีความตั้งข้างสูงก็มาบอกมากล่าวบันที่ผู้เข้าก็ได้อยู่เนาะนี่ก็รับคือว่า
นี่คือประตูวัดอีก
การใช้จ่าย
อันนึงนะคะ มันจะมีสามด้านนะคะ
การแค่ตั้งสร้าง ของวัดของว่าของเขาเราค้าเนาะนี่ก็
นี่คือเตวลาว่านข้างนอกแล้วก็มี ว้าว <laughs> เจอสาวงาม สาวงามเชียงตุง เอาสวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
สามรวยยกเอ่อยกมือไหว้หน่อย สวัสดีเดียว พี่พงษ์
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตกใจเลยนะเจอสาวงามหมู่บ้านไหล่ไค่ค่ะน้องหอมก็พาชมวัดแล้วนะคะ ตอนนี้สาวงามก็จะพาชมหมู่บ้านนะคะสิพ่อเข้ามาเลยเข้ามาทางนี้เลย เอา น้องน้องเอ่อน้องหอมนวลกับน้อง สามนวลพาชมหมู่บ้านเลยนะ
หมู่บ้านไหลไข่ค่ะ
หันหันมาตอบหน่อยหันมาหันมา
เราจะมาชมที่หมู่บ้านไหลไข่
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
พี่พ่อมือใหญ่ลงเข้าเลย
เอ่อสภาหรือว่าตัวที่ได้เสียงหรือว่า
ไปเลยไปเลย จะพาชมหมู่บ้านไหลไข่ก่อนนะคะว่า
ตัวที่เป็นเรื่องที่ได้มาการท่านปักไว้ข้าค้าตัวเดินเมื่อรองมา จะเปิดเวลาของพวกปีค้ามาทุกปีก็หรือไปออกพรรษาปีวันมา
อันนี้วันออกพรรษาเนาะ โอ้ยอันนั้นคือหน้าวัดอีกเนาะ
ค้าอันนี้ก็
นั่นคือหน้าวัดอีก
โอเคพี่น้อง
ไปเลยไปเลยเลยไปเลย
ทุกผู้ทุกคนในวันแต่แค่ทุกคนทุกคนค้าตัวจะต้องไป
คือประตูวัดเราจะมีสามสามขั้นตอนเออ
ทำตามก็ไป
ไม่สัก
สามขั้นตอน
ก็ตัดแต่หน้าประมาณ
ไม่ใช่สามขั้นตอนสามประตู
ใช่
เอาเลยไปหน้ากล้องเลย
โอ้โห เดียวเหรอ
โอ้นี่ก็ ผาซังวัดนี่คือวัดกำแพงวัดเนาะที่เชียงตุงเขาเรียกว่าผาซัง ผาสามยอนเนินเจ้าของเขามาจากมาวะ
ไทยพง
อ๋อเขาไทยพุงนะ
อืม
เอ้ย เอ้ย
อืม
ก็หมู่บ้านก็มี ร้อยยี่สิบหลังคาเรือนนะคะก็มีเยอะพอประมาณอยู่ค่ะ นี่คือวัดเราจะมาทางวัดนะนี่คือหน้าวัดค่ะ อ๋อไม่ได้เขียนอะไรไว้เนาะ
ต่อมาดอกก็มี
ไปเลย
ลูกนี่อันที่รู้สึกนั่นรู้อยู่อาแสนเจ็ดสี่สองสีเนาะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าโหวัดนะคะ
แล้วก็อันการพระเจ้านั่นก็อาแสน
แถวโหวัดนะ
แล้วก็ผู้รู้สี อันที่ อันที่เจ้า อาสามประกาศนั่นเนาะ
เราจะไปทางไหน
ใน ของสิ่งนี้สิ่งสายนี้
ไปทางนี้ดีกว่าโอเค ทางนี้เลย
เป็นสิ่งโตออกว่าเป็นวัดทางสิ่งนี้ก็นะถึงจะเข้าไปสู่กับเราโถนะแต่เป็นนั้นเงินตั้งวัดตั้งเสนี่เสียไว้อยู่
วันนี้วันนี้
หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งแสนสี่เลยทางนี้
น้องหอมนวลไม่ได้ขายข้าวซอยน้อยเนาะ
ใช่ วันนี้ไม่ได้ขาย
อ่าอันนี้ เงินพระเจ้าเนาะอันที่เขาที่เราตั้งตั้งหาสิ่งนี้นั่นเนาะ
ค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนข้าวซอยน้อยน้องเขาเลยนะคะ
เอ่อก็เป็นนั่นเลยเงินในสิ่งนี้เนี่ยก็เพราะว่าผู้สิ่งนี้
อยู่แถวนอกนอกบ้านเนาะ ถนนใหญ่
ข้างทาง
มา เสือที่
ข้างทาง
ทางที่หารก็หินบักทรายนะครับเขาที่ไปซื้อก่อนนะครับที่เราชี้แจงการเจ้าสังกัดให้กำเลย
ใช่แล้วค่ะ เจอสาวงามเจอสาวงาม
อันนี้บอกกล่าวนี้ผมมีพี่น้องในบ้านเขาเสียวที่พอได้รู้ในที่จอมสีกันค้าเนาะ
โอ้ก็นี่นะคะ บ้านหมู่บ้านไหลไข่ คือเราจะไปกลางว่านใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ กลางกลางอะไรนะ
กลางบ้าน
กลางว่าน
อ่าที่เชิญยืนเงินโบเลยนั่นขนาดเนาะหนึ่งล้านเอ่อนั่นเป็น
กลางบ้าน
กลางว่าโอ้ยน้องสีเงินก็เลยมาเนาะ
หายนะ หนึ่งล้านสี่แสน
ใช่สี
โอ้ยอยู่ไกล
หนึ่งหมื่น
เงิน
นู่นเลย
สี่เองค่ะอันนี้
กำลังเดินมา
อันนี้คือบ้านกาแฟหายแล้วนะคะ
ตัวนี้เออหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น
นี่คือติดวัดเลยค่ะ บ้านหลังนี้
ท่านก็ดี
นี่คือเราจะไปทางนี้นะคะ
อ่า
โอ้ เพราะว่า
อันนี้ก็มันได้ขึ้น
เส้นทางหมู่บ้านมันเยอะมากเลยค่ะ
จังหวัดตังเส
เพราะว่า
งในข้าเขาได้ประกาศบอกแน่ผมเป็นพี่น้องในวันในกลุ่มอาวุธฮะ
มันมี หลายถนนเนาะ
ใช่
แล้วก็ข้าเขาที่เอาไปใจไปใจถึงนี้ก็ข้าเขาที่
ก็ บ้านก็พอ
อ่าที่เจ็บเป็นนิ้วเป็นนิ้วกันข้างนอกเดี๋ยวนี้ข้าเขาที่เชิญหัวหน้าหลอนใจ
พออะไรอะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ บ้านปัจจุบันเขาเรียกว่าอะไรอะ
มาที่แจงอยู่ก็การเจ้าการแต่เขาเจ้าที่เขาเลยถึงนี้ก็เชิญผู้นำเราฮะ
ปัจจุบันไหมอะบ้านบ้านก็แบบทำใหม่กันหมดแล้วแบบเนี้ย นะคะ นี่ก็ทำยังไม่เสร็จนะคะ
อันนี้คือ ผมมีพี่น้องในวันในกลุ่มเลยผู้ใดยินยอมในการข้างนอกตัวการนี้การต้องนี้ข้าเขาบอกเป็นไผ่น้ำได้หลายไป
นี่คือหลังใหญ่มากเลย
อยู่มุมที่ไหนข้างมุมที่ไหนก็ผู้ใดก็จะก็ได้หูจอ
โอ
เพราะว่าเป็น
้
เส้นทางเยอะมาก
นิ้วในวันในกลุ่มเขาอันที่เขาเลยตัวกันคิดกัน
ใช่แล้วค่ะเส้นทางเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ตาเด็กเที่ยวของบ้านอยู่ไว้มันอยู่ในฐานะนอกเออพอเป็นนาโอนาวัดมาอยู่ใกล้ใกล้ที่เลยแล้วก็
แล้วก็จะพาชมแบบ เอ่อคร่าวๆเนาะ
มาอยู่ที่วัน
โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ
อ่าที่วันคนต้องการที่จะไปค้าเนาะ
บ้านก็ทำใหม่แบบเจริญขึ้นมาแล้วนะคะ หมู่บ้านเชียงเอ่อหมู่บ้านไหล่ไค่คือบ้านน้องหอมหนุนเขาจะมีที่นอกเนาะข้างนอกเนาะ
ใช่
ที่ทางถนนใหญ่นะคะ เพราะตอนนี้เรามาทางในหมู่บ้านนี่คนหมู่บ้านไหล่ไค่ก็จะทำไร่ทำนา จะมีจักรทำไร่ทำนา นี่มันจะมีแยกแบบนี้ นี่แยกแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ เราแบบว่าพาชมคร่าวๆเองนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>